ชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ยในเดือนนี้นะครับ ชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ยจะมีโอกาสพบปะ พบเจอผู้คนมากขึ้นนะครับ และต้องพูดคุยมากขึ้น ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะมากขึ้น รู้จักผมพูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาว...รู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2564 ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ ผมได้ดูดวงเอาไว้ล่วงหน้านะครับ หลายท่านที่ได้ไปชมคลิปแล้ว มีการติดต่อกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องสิงหามหาอภิวัตเนี่ยนะครับ มาสอบถามรายละเอียดต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการดูเจาะทุกลัคนาให้เลยนะครับ คราวนี้ในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับ มีความสำคัญมาก เรียกว่ามีการเรียงตัวของดวงดาวนะครับ ที่เกิดคุณภาพบางอย่างที่เรียกว่ามหาอภิวัต อภิวัตเนี่ยนะครับ ในความหมายก็คือมันจะมีการปรับปรุงคุณภาพให้ดียิ่งนะ ฉะนั้นถ้าเป็นดาวที่เป็นสุภเคราะห์ และดีอยู่แล้วมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปเลย แต่ถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์และมีคุณภาพทางร้าย มันก็จะยิ่งร้ายไปด้วยนะครับ ฉะนั้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมคลิปของผมเนี่ยนะครับ ท่านต้องหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีให้ตัวเอง สวดมนต์ ถือศีลแปด นั่งสมาธิ อุทิศบุญให้ครูบาอาจารย์นะครับ แล้วท่านจะรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆ ใครที่ดีอยู่แล้ว มีบุญบารมีอยู่แล้ว จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเลยนะครับ ส่วนใครที่แย่อยู่นะ ต้องระมัดระวังมันจะแย่มากขึ้น แต่วิธีการที่ผ่อนหนักเป็นเบา ท่านจะต้องสร้างบุญสร้างบารมี อย่างที่ผมบอกคือการสวดมนต์ การนั่งสมาธินะครับ และการอุทิศบุญให้ถูกต้อง ให้มันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ส่วนในรายละเอียดว่าสิงหามหาภิวัตน์เป็นอย่างไร อย่าลืมไปติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับ กดที่ playlist และหาดูได้เลยนะครับ ลัคนาสถิตเมถุนประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะครับชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระพุธในเดือนสิงหาคมนี้นะครับดาวพระพุธมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับข้ามไปถึง2ราศีเลยนะแล้วเป็นการเดินแบบเสิร์ชก็คือรุดหน้าอย่างรวดเร็วด้วยฉะนั้นในเดือนนี้นะครับชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ยจะมีโอกาสพบปะ พบเจอผู้คนมากขึ้นนะครับและต้องพูดคุยมากขึ้นต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะมากขึ้นต้องบริหารจัดการมากขึ้นนะครับ ให้เน้นการจัดลำดับความสำคัญให้เน้นในเรื่องของการสื่อสารนะครับเพื่อให้การพูดคุยการเจรจาเนี้ยมีประสิทธิภาพนะครับหรือใครที่ทำธุรกิจก็จะมีโอกาสซื้อขายในระยะสั้นๆรวดเร็วซื้อมาขายไปเปลี่ยนแปลงมีความสำเร็จสูงนะครับในเดือนนี้ การเงินนะครับในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ใครที่มีลูกหนี้จะมีโอกาสได้รับเงินจากลูกหนี้นะครับตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนี่ท่านทวงลูกหนี้ได้เลยลูกหนี้ก็มีโอกาสให้นะครับมีโอกาสจ่ายคืนนะเพราะเดือนนี้อย่างที่บอกพระพุธเนี่ยมีเดินหน้าอย่างรวดเร็วข้ามถึง2ราศีเลยฉะนั้นเดือนนี้วาจาจะเป็นมหาราบฉะนั้นถ้าใครที่ ต้องพบเจอผู้คนนะครับให้เน้นการพูดเน้นการเจรจาเน้นการหว่านล้อมนะความสำเร็จทั้งหมดในการเงินจะเกิดขึ้นจากการเจรจาทั้งสิ้นครับ การลงทุนนะครับเดือนนี้ใครที่อยากลงทุนนะครับผมแนะนำให้ลงทุนเป็นระยะสั้นนะแล้วลองพิจารณาในกลุ่มยานยนต์นะกลุ่มที่เป็นอุปกรณ์ต่อเนื่องนะเกี่ยวข้องกับยานยนต์เกี่ยวข้องกับโลหะอย่างเงี้ยนะครับจะมีโอกาสทำกำไรระยะสั้นได้ดีทีเดียวนะครับ ส่วนคริปโตเคอเรนซีนะครับใครที่สนใจในเรื่องของเทรดสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับให้ลงทุนในระยะสั้นนะครับแล้วให้เลือกเน้น สกุลเงินดิจิตอลในกลุ่มยุโรปจะสามารถทำกำไรได้ดีทีเดียวครับ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 0863366390 หรือ LINE @opendao การงานนะครับชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ยในเดือนนี้จะมีเกณฑ์ดีทีเดียวนะครับถึงแม้จะมีการชะลอตัวไปบ้างจากสถานการณ์โควิดต่างๆแต่โดยรวมแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีผมแนะนำให้เวลาที่จะทำอะไร ต้องมีหุ้นส่วนนะครับใครจะเริ่มในเดือนนี้สมมุติอยากจะทำข้าวมาขายกันก็อย่าทำคนเดียวชวนเพื่อนมาหุ้นนะใครเป็นเจ้าของกิจการก็ไปคุยกับหุ้นส่วนว่าเราจะทำอะไรระดมความคิดซึ่งกันและกันนะครับอย่าทำคนเดียวมันจะช่วยให้งานมีประสิทธิภาพสูงถ้าใครเป็นพนักงานประจำนะครับเวลาจะทำอะไรก็ตามท่านก็เรียกประชุมขอความคิดเห็นจากหลายๆฝ่ายและให้หลายๆฝ่ายมาร่วมมือร่วมใจพร้อมๆกันอย่างเงี้ยนะครับจะทำให้งานมีความก้าวหน้าและมีประสิทธิภาพดีเยี่ยมครับ ความรักนะครับชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ยใครที่มีคู่อยู่แล้วเรียกว่าความรักหวานชื่นนะครับถ้าอยากจะเติมเต็มให้มันดีขึ้นไปอีกผมก็แนะนำเปลี่ยนอิริยาบถกันบ้างไปเยี่ยมเยียนครอบครัวพากันไปหาบ้านแม่บ้านพ่อซื้อของไปฝากอะไรเงี้ยนะนัดกันบ้างมันก็จะทำให้มีกิจกรรมของคู่รักของเราได้ดีขึ้นนะครับส่วนคนไม่มีคู่เนี่ยนะครับจะมีโอกาสพบเจอจากการเดินทางหรือเพื่อนแนะนำนะหรือถ้าเอาเร็วเนี่ยก็ถามเพื่อนเลยเพื่อนแนะนำคนนู้นคนนี้ให้รู้จักกันหน่อยมันก็จะมีโอกาสสำเร็จได้ในเดือนนี้นะครับ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
สุขภาพนะครับระมัดระวังในเรื่องท้องอืดท้องเฟ้ออาหารเป็นพิษอาหารท้องไม่ย่อยอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากบางทีเราพูดเยอะก็ได้เพราะเดือนนี้พูดเยอะลมเข้าท้องท้องอืดอะไรเงี้ยนะครับรวมไปถึงระวังในเรื่องของเส้นเอ็นปวดเมื่อยอะไรเงี้ยกระดูกและข้ออย่างเงี้ยนะครับก็ระมัดระวังกันเอาไว้นะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ยผมแนะนำให้ปล่อยปลานะครับเป็นปลาดุกปลาไหลปลาช่อนปลาหน้าดินอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็อุทิศบุญ358ใครที่ไม่เข้าใจว่า358คืออะไรนะครับท่านไปดูที่ช่อง YouTube ของผมนะครับหมวดธรรมะธรรมนิมิตนะกดที่ playlist ดูธรรมะธรรมนิมิตอยู่ EP ที่8ท่านไปดูว่าคืออะไรและฝึกทำนะครับให้ชำนาญนะครับ เลขมงคลนะครับผมเตรียมไว้ให้ใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยใครที่สนใจอยากนำไปเสี่ยงโชค ท่านสามารถไปดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวรายการเปิดเลขฝันให้โชคท่านกดที่ playlist แล้วก็เลือกรายการได้เลยไปดูรายการเฉพาะทางนะครับและนำเลขตรงนี้ที่ผมให้ตรงนี้ไป mix and match ใช้เสี่ยงโชคกันได้นะครับตัวเลขนะครับ6 5 1 3 4สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับและได้ให้คำติชมต่างๆนะครับพวกเรานะครับทีมงานของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับให้รายการของเราเนี่ยมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กันมากขึ้นนะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตาม คำว่าติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับรวมไปถึงท่านที่อยากพูดคุยกับผมนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่กลุ่ม Line Square เผื่อใครสนใจอยากจะสอบถามการเดินทางไปถ้ำบัวแดงจะสอบถามเกี่ยวกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับผมสามารถให้ความรู้และถ่ายทอดให้ได้ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดที่ลิงก์และเข้าไปได้เลยแล้วก็ใส่หน้าตัวเองไปพูดคุยกันนะครับส่วนท่านที่อยากจะชมรายการต่างๆนะครับผมแนะนำรายการในช่องเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับท่านเข้ามาแล้วไปกดที่ปุ่ม playlist นะครับแล้วก็เลือกหมวดที่ท่านสนใจได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวดดวงนะครับก็จะมีดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับ ดวงดีเกรด A ประจำเดือนอย่างเงี้ยนะครับท่านดูได้ใครที่สนใจเรื่องโชคลาภนะครับมันก็จะมีหมวดโชคลาภนะครับก็มีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับหรือใครที่อยาก คุยเรื่องธรรมะก็จะมีหมวดธรรมะธรรมนิมิตอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีสิ่งที่ผมสอนเกี่ยวกับธรรมะปฏิบัติต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยรวมไปถึงใครอยากพูดคุยมีเนื้อหาสาระโหราศาสตร์เนื้อหาสาระโลกทิพย์มีหลากหลายรูปแบบนะครับท่านก็เลือกหมวดคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับและในท้ายคลิปนี้นะครับท่านสามารถกดปุ่มวงกลมนะครับที่อยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับกดติดตามที่ตรงนี้ได้วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ